ความหน้าด้านเกิดขึ้นทันทีทันที มีว่าหญิงไม่ว่าชาย ก็ต้องเปลี่ยน เมียใหม่ผัวใหม่ต่อไปคนนี้ตายไปนั้นเอาก็ได้ยุ่งเหยิงกันไปอยู่นั่น เพราะตัวนี้มันออกหน้าออกตา มันนอนนิ่งอยู่ภายในของมันถึงกาลเวลาก็ส่งผลปั๊บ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  นั่นน่ะเพราะมันเกิดจากน้ำกามนี่ แต่ใครจะออกมันจะได้ง่ายๆแหละ นั่นหลวงพ่อชาสุภัทโทก็คิดว่าได้แล้ว เมื่อลืมคนรักคนเก่าที่ไหนได้ไปเจอสาวไม้นั้น พระทากี เล่นหูเล่นตาสารพัดละ หลวงพ่อชาช่วงกลางคืนมานึกตึกตองดูว่า ใจเรานี้มีความปฏิพัทธ์รักใคร่ต้องการหญิงคนนี้หรือไม่ ท่านมาพิจารณาไตร่ตรองนั่งดูธรรม จึงทราบว่าใจขององค์ท่านนั้น เกิดปฏิพัทธ์รักใคร่หญิงคนนี้แล้ว ไม่ได้ว่างั้น เราผ่านจุดนี้มาแล้ว ไม่สมควรเลยที่จะกลับคืนสู่ที่เดิมอีก ออกจากกองมูดกองคูดแล้วนะจะกลับกองมูดกองคูดอีกเลย ไหนเห็นกองมูดว่าเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น แต่เดี๋ยวนี้ทำไมเห็นกองมูดกองคูดเป็นสิ่งที่สวยงามกลิ่นหอมฟุ้ง ช่วงกลางคืนปั๊บเลย เอายังไงดีตอนนี้นะ ปลุกผ้าขาวหนีกลางคืน ช่วงเช้าก่อนไม่ได้เลยครับ ไม่ได้ไปเดี๋ยวนี้ <laughs> พ่อชาสุปโต ไม่ยอมเลยนะ หนีตอนกลางคืน เห็นไหมล่ะมันแรงไหมล่ะลูก ลูกพี่นาดูที่ ศิษย์หลวงปู่มั่นบริตัวเหมือนกันหนีไปหลายร้อยกิโล สาวป่าดอกไม้ป่าตามหาจนเจอ ผลสุดท้ายต้องสึกขาลาเพศ มาอยู่ร่วมกัน แรงไหมล่ะ ถือว่าเป็นวิบากกรรมหรอกอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องลองซัดกันดูที่ดู กับพระนาง มาคันธิยาอย่างนี้ ก็เคยเป็นพระมเหสีพระพุทธเจ้ามาก่อน แต่ทำไมพระเจ้าจึงข้ามได้ แม้นางพิมพาอย่างนี้ ในปัจจุบันนี้ มีพระองค์เดียวเป็นพระมเหสี แต่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงข้ามได้ล่ะ หนีได้ล่ะ นั่นแหละ หลักธรรมหลักวินัยเป็นทางเดินที่จะออกจากกลุ่มนี้ได้ ใจ จะต้องแก่งฝึกหัดตัวเอง ไม่งั้นก็ไม่สามารถออกจากกองมูดกองคูดได้ ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดกลับมาอยู่อย่างนี้ ทั้งที่รังเกียจแต่ออกไม่ได้ อย่าว่าแต่ธรรมดาเลยนี่แม้นห่อเหินเดินฟ้าได้เหมือนฤาษี เหาะเที่ยวหาบิณฑบาตเมืองนั้นเมืองนี้ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ เหาะผ่าน สระน้ำที่เห็นผู้หญิงกำลังแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ที่ มองลงมาปั๊บเท่านั้นแหละจิตเสื่อมหล่นตูมลงมา ผลสุดท้ายต้องเสพกามกับสตรีเพศกลุ่มนั้น เหาะไม่ได้ ลองคิดดูสิ เรื่องนี้จึงอันตรายที่สุดแรงที่สุดถ้าใครข้ามได้พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญ หากแม้นไม่สามารถทรงมรรคทรงผลขั้นสูงสุดแต่ประพฤติปฏิบัติตนแบบพรหม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกาม พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญว่าบุคคลผู้เลิศ มันก็ยากนะลูกนะ กามโลกนี่โอ้ยมันยาก เราจะเอาได้ไงล่ะ ถ้าไม่ถึงขั้นสละตาย นั่นแหละที่ภูมิเมืองนะเราต้องสละตายให้มัน คานขี้คานเยี่ยวงั้นจน7 วัน 7 คืนนะ สลบให้มัน ฝืนขึ้นมาซัดต่อ ข้าวกินไม่ได้มันไม่ให้กินมันก็นั่งอยู่นั่นไอ้มันก็ยืนอยู่นั่น จะยอมหรือไม่ยอมจะสึกหรือไม่สึกไม่อยู่อย่างนั้นแหละ ขนาดเราคานขึ้นคานลงบนซอกเขาดังที่ลูกเห็นนั่นมันก็ยืนสะแจะจิ๊บอยู่นั่นแหละ ร่างดำทะมึนอุ้ยน่ากลัว แต่สิ่งที่เรากลัวที่สุดคือการเวียนว่ายตายเกิด ตายชาตินี้ขอให้เป็นชาติสุดท้าย นั่นแหละ จะไม่กลับสู่โลกมนุษย์อีก มันทุกข์อ่ะมันทุกข์ขนาดนี้แล้วจะกลับมาทำไมไอ้พวกเราไม่เห็นทุกข์นี่ เห็นประเดี๋ยวประดาวเวลาผัวตายเมียตายก็ร้องห่มร้องไห้ สักพักก็ไปมีเมียใหม่มีผัวใหม่ เห็นไหมล่ะนั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงตรัสหนึ่งในแสนนะอานนท์ ที่จะมีคนดีพูดจริงทำจริงเพียงคนหนึ่ง ทุกวันนี้หนึ่งในล้านลูกนั่น ยาก เราจะไปหาเจอเราจะไปเจอคนมีความแต่ความจริงที่ไหนล่ะ เห็นไหมล่ะหมู่คณะมากราบเรานั่นตอนแรกก็ไปมาหาสู่กัน สักพักหายเงียบไป เห็นหน้าเราหลบใช่แล้วช้ำ พอลูกศิษย์ลูกหาไปถามเอ้าทำไมก่อนก็เห็นไปกราบเคยเห็นไปกราบหลวงปู่ตลอดตลอดนี่ทุกวันนี้เป็นยังไงยุ่งยากหรือไงวะ ฮะไม่ใช่อย่างนั้นว่า หลวงพ่อน้อยพูดจริงเกินไป หลวงปู่น้อยพูดจริงเกินไป เขารับไม่ได้ เห็นไหมล่ะ ก็แสดงว่าพระเยอะๆนี่ จะมีพระพูดจริงทำจริงอยู่สักรูปสองรูปไหม พระ400,000 แสนรูปต่อหนึ่งรูป 300,000 รูปนี่ก็จะมีสามรูป หรือมี3 องค์ ที่เป็นพระแท้พูดจริงทำจริง ถ้าพระ400,000 รูปเดี๋ยวนี้นะ ในประเทศไทยก็จะมีพระดีอยู่เพียง4 คนไอ้4 รูป นั่นแค่นั้นแหละ ที่พูดจริงทำจริง อาจหารจะมีแค่นี้ ถ้าว่ากลุ่มนี้1 ในแสนนะ อย่างนี้เรายังไม่เห็น พอหมู่จากเราไปแล้วก็เฉยนี่เราไม่ได้ว่านี่ แสดงว่าธาตุมันไม่เข้ากัน ถ้าเราเป็นธาตุเด็ดเดี่ยวอาจหาร ถ้าเราเป็นธาตุแห่งความสัตย์ความจริงนี่ พอเกิดมานี่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนี่แล้วจะกลับเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ยังไง มนุษย์ต้องมีความสัตย์ความจริงเสมอ ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางบ้านปลายที่สุด ถ้ามนุษย์ไม่มีความสัตย์ความจริงก็แสดงว่ามนุษย์ไม่สมบูรณ์ ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเห็นไหมล่ะ ร่างมนุษย์ใจเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์นรกโน่น ร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์จะหาที่ไหนล่ะ1 ในแสน นี่เราก็จะไปหา1 ในแสนนั่นนะ อย่างนี้จะเห็นไหมล่ะจะเจอไหมล่ะ นี่การทำจิตภาวนานี่ มันเป็นสิ่งที่ยากมากนะลูกนะ ถ้า เราไม่กล้าไม่อาจไม่หาญการทำจิตภาวนามันก็ไม่เกิดในทางมรรคทางผล ภาวนาพอรอกินขนมข้าวต้ม ภาวนาพอให้คนอื่นคนเห็น ให้คนอื่นคนไกลก็เห็นว่าเราเป็นพระ นักปฏิบัติ เขาจะได้มาสะสมศรัทธาเราอย่างนั้นอย่างนี้นี่ ส่วนมากเป็นอย่างนั้น ภาวนาเพื่อจะมีสิ่งที่ดีๆจะได้สร้างวัดสร้างวัดวาอารามสร้างโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ ศาลาใหญ่ก็ว่ากันไปมันก็มีแค่นั้น เห็นไหมพ่อแม่ครูอาจารย์ออกมาเทศ บวชมาแล้ว คิดว่าจะมาสร้างบารมี มาทำจิตภาวนาเพื่อจะได้บารมีสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล นั้นเป็นความคิดที่ผิด เห็นไหมล่ะ ที่แท้เวลาบวชมาแล้วท่านให้ละให้วางทั้งหมด ไม่เอาอะไรเลย สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เหลือเฟือ ที่เป็นลาภสักการะเกิดขึ้นสมควรที่จะออกแก่โลกแก่สงสารในบั้นปลายสุดท้ายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกัน ถ้าใครภาวนาอย่างนั้นก็แสดงว่าเดินมรรคผิด ท่านเทศไว้โอ้เราฟังด้วยความเคารพนะ ท่านเทศมีเหตุมีผลที่สุดนะ นี่พวกเราไม่ยอมที่ใช่ไหมล่ะ แม้แต่หลวงปู่พูดถึงว่าจะสร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน ทำเป็นกองทุนใหญ่เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้อนาถา เพราะเราก็ยังประมาทหลวงปู่นี่ว่าหลวงปู่แสวงหามีกิเลสมาก กิเลสหาตัณหาหยาบเห็นไหมล่ะแตกกันไปคนละที่คนละทาง ทะเลาะเบาะแว้งกัน งี่เง่าอะไรขนาดนั้น นั่นก็เรียกว่าคนโง่เรียกว่าฉลาด เพียงสักแต่ว่าพูด แล้วจะเอาจตุปัจจัยมาจากไหน ทำไมจึงไม่คิดบ้าง นี่คนเขามาพูดเขามาจา ถ้าผมเนี่ยทำงานนี้เสร็จนะ ผมจะถวายหลวงปู่แสนล้าน หมื่นล้านแล้วก็ฟัง นี่คือคำพูดของคน เห็นไหมล่ะปีนั้น หลวงปู่ครับนี่เนี่ย ถ้าผมได้ปัจจัยส่วนนี้หลวงปู่ช่วยผมหน่อยนะ ผมจะถวายหลวงปู่เลย1,000 ล้าน เขาก็ยิ้ม สาธุสาธุ ขอให้ลูกได้ไอ้ สมปรารถนานะลูก จะให้หลวงปู่ว่ายังไงล่ะ จะให้หลวงปู่ว่าไม่มีทางหรอก ขอให้เธอนะจงชิบหายไปว่าจะให้หลวงปู่ว่าอย่างนี้เลย เขาก็เป็นชาวพุทธนี่เขาก็เจตนาดีนี่ สาธุลูกขอให้ลูกได้สมปรารถนานะ เมื่อสมปรารถนาแล้วเงินที่ลูกมาถวายพ่อก็จะใช้จ่าย เพื่อโลกเพื่อสงสารต่อไปสาธุนะลูกจะพูดว่ายังไงล่ะ อ๋อไม่มีทางหรอก มันเป็นไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้อย่ามาพูดอย่างนี้ ไม่มีในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าก็จะว่าเหรอจะไปขวางทางเขาทำไมล่ะ มันก็เหมือนมาวันนั้น ถ้างานนี้ผมสำเร็จนะหลวงปู่นะ ผม มีแค่นี้แหละผมจะถวายหลวงปู่50,000 ล้านลูกก็ได้ยินด้วยกันอยู่นี่ เราสาธุนะลูกนะขอให้ลูกสมปรารถนานะจะให้หลวงปู่พูดยังไงล่ะ หรือพวกเราจะให้หลวงปู่ว่าไม่มีทางหรอกจ้างก็ไม่สำเร็จหรอก จะให้พูดอย่างนี้เหรอลูก ไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะลูกนะที่จะไปให้สาปแช่งโยมอย่างนั้น เขาเจตนาดี นั่น เจตนาเป็นบุญเป็นกุศลข้อสาธุการกับเขาที่ และลูกคิดว่า ลูกจะได้ทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเหรือถ้าลูกคิดอย่างนี้ก็แสดงว่าลูกเป็นบ้า เพียงแต่สาธุการให้เขาสำเร็จในการงานของเขา จะไม่เป็นภาระของสังคม ประเทศชาติบ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรือง ไปบ้างดีกว่าที่จะจมปักอยู่อย่างนี้ถ้าเขาใฝ่ใจในบุญ เห็นไหมล่ะ แล้วก็พูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโลกให้กับสงสาร และใครล่ะที่เข้าใจผู้เป็นครูผู้เป็นบาบ้างไง ถ้าผมทำงานนี้สำเร็จ นั่นนะ หลวงปู่นี่เอาเลยนะตัวนั้นจุดนั้นจุดนั้น โรงพยาบาลเท่านั้นเท่านั้น ค่าเครื่องมือแพทย์เท่านั้นเท่านั้นหลวงปู่เห็นว่าเป็นประโยชน์แก่โลกแก่สงสารนี่ เขาไม่ได้บอกว่านี่ให้หลวงปู่มาสร้างโบสถ์ใหญ่นะศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่พระพุทธรูปใหญ่นะ หลวงปู่ว่าเงินส่วนนั้นเป็นส่วนรวมเป็นส่วนที่ดีแก่โลกแก่สงสารหลวงปู่ก็สาธุกับเขากลับเป็นผู้ผิดอีก แต่หลวงปู่คิดว่าจะบวชมาอย่างนี้หลวงปู่ไม่บวชมาหรอก หลวงปู่บวชมาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลแต่ อุบาสกอุบาสิกาเขาขออย่างนี้เราจะไปขวางทางเขาทำไม มาวันนั้นเท่าไหร่ล่ะ หนักทั้งอาสกันจนประมาณไม่ได้เงินทองนะ เราก็สาธุกับเขาแค่นั้นเองว่าน่าจะจบลงไปแล้วนะแต่มันกลับไม่จบ พวกเราเป็นบ้ากันเองนั่นนะเห็นไหมล่ะอย่าลืมว่าหลวงปู่ไม่บวชมาแบบนี้นะ ทำยังไง มรรคผลปณิพพานจึงจะเกิด ป่านนั้นมารก็ยังเข้าแทรกอยู่ที่ภูมิเมืองนะ อย่าสึกไม่สึกไม่สึกจะเอาให้ตายเดี๋ยวนี้เห็นไหมล่ะไม่สึก มือแต่บาทนี้สัญญาจำได้ไหมรู้สิ่งที่ดีเรียกว่าสัจจะบารมีเกิด นั่นแหละที่เราสาธุกับลูกเขานั่น เพราะปัจจัยส่วนนี้เขาก็เอาไปสร้างโรงพยาบาลของเขาเอาไปสร้างโรงเรียนเอาไปช่วยคนยากจน มันไม่ใช่ปัจจัยของเขานี่ เขาไม่ได้ ปัจจัยเลยส่วนนี้ เขาจะได้อีกส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแค่นั้นเอง แต่เงินส่วนนี้มีประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองนี่สามารถที่จะยังให้ผู้ที่ทุกตกทุกข์ได้ยากตกกรรมลำบาก พอลืมตาอ้าปากได้ เหมือนประเทศหนึ่งเห็นไหมรู้ก็เห็นอยู่นั่น ประเทศเขาจะไม่ให้มีคนจน มีแต่คนพออยู่พอกินคนปานกลางและคนรวย เขายังทำได้อยู่นี่ นี่หาการเกษตรให้ ใคร ติดยาเสพติดก็เอามา รักษา ให้ ไอ้อะไรล่ะเขาเรียกว่าให้สัญญาว่าจะเลิก ก็เอามารักษารักษาหายแล้วก็หาที่หาอะไรให้ทำงาน แต่ถ้าไม่อยู่ในตามนั้น เขาพูดแล้วนะถ้าไม่เลิก ก็คือเหลือแต่ชื่อ ประเทศนั้นเขาเก่งนะ เขาให้นี่ บ้านพวกเธอที่ทำมาหากิน หรือหางานหาอะไรให้ แต่ต้องเลิก เขาก็ไปบำบัดเอาไปรักษา ประเทศนั้นก็ดีนะลูกก็เห็นข่าวอยู่นี่ เวลาที่กลับมาอีก คือเขาห้ามถ้ากลับมาอีกก็คือจะเหลือแต่ชื่อ เลือกเอาอย่างเดียว คือต้องเลิกพวกนี้ให้ได้ ถ้าเลิกไม่ได้กลับมาอีกจะเหลือแต่ชื่อ เลือกเอา นั่นแหละ ประเทศเขาจึงไม่มีพวกนี้เข้าไปยุ่ง ถ้าใครไม่เลิกถ้าใครไม่สามารถเลิกได้ก็เหลือแต่ชื่อ เห็นไหมล่ะประเทศเขาจึงเป็นประเทศที่ เจริญรุ่งเรือง ของเราไม่ได้ คนดีถูกฆ่าถูกทำลายคนชั่วกับลอยนวลอยู่สบาย มันเป็นความคิดของใครล่ะ เห็นไหมล่ะมันก็เป็นความคิดของพวกอปีเสมอกันนั่นแหละ สิ่งที่ดีๆก็จะทำนี่กลับบอกว่าไม่ถูก ในพวกเราเอาอะไรทำมันสมองพวกเรา ใช่ไหมล่ะมันสมองก็เป็นมันสมองของมนุษย์ที่ลูกนั่น มันสมองของผู้มีสติกำลังปัญญาที่ลูกเนี่ยไม่ใช่มันสมองของพวกไอ้คุยนี่ ไม่ใช่มันสมองของสัตว์เดรัจฉานนี่ใช่ไหมล่ะต้องเป็นมันสมองของมนุษย์เขาคิดดีก็สมควรที่สาธุเขาที่ เพราะเงินส่วนนั้นก็จะมาสร้างสิ่งที่ดีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับโลกกับสงสารก็สมควรที่สาธุถามว่าหลวงปู่เชื่อไหมไม่ แต่ที่พูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสัตว์โลก เพราะหลวงปู่เชื่อพระพุทธเจ้าว่าสัตว์โลกเกิดตามกรรมอยู่ตามกรรม ตายไปตามกรรม พวกเธอเกิดมายังไงก็ต้องได้รับอานิสงส์แบบนั้นในการสร้างกรรมมา นั่นแหละ แต่หลวงปู่เชื่อสัตว์โลกในสามแต่โลกธาตุนี่หลวงปู่พูดแล้วไงว่าหลวงปู่ไม่เชื่อเลย หลวงปู่เชื่อพระองค์เดียวก็คือพระพุทธเจ้า ไม่มีคำว่าเชื่อ แต่อยู่กับโลกกับสงสารเป็นปกติ แต่ภายในไม่อยู่ ภายในอยู่โน่น อยู่กับผู้พ่อผู้เลิศในใจโลกธาตุคือพระพุทธเจ้า คณะสงฆ์ทั้งหลายเตรียมพร้อม นั่นจิตเราอยู่นั่นใจเราอยู่นั่นเราเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานตลอด เพราะตรงนั้น เป็นสถานที่ที่ตัดสินปัญหา ไม่มีความทุกข์อีกตลอดอันตรการ นี่พวกเราก็แล้วแต่นะจะเวียนว่ายตายเกิดเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอก พอพูดให้ฟังแค่นั้นแหละ คำพูดของหลวงปู่หลวงตารูปนี้แต่ละบทแต่ละบาทลูกเอ๋ยใช้สมมุติเทศ พอพูดให้ฟังตรงๆนะ จะให้หลวงปู่เชื่อคนนั้นคนนี้แม้แต่ลูกพูดเนี้ยจะให้หลวงปู่เชื่อไม่มีทางแต่หลวงปู่จะอยู่เป็นปกติ อยู่กับลูกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พูดเป็นธรรมดาธรรมชาติ ไม่เห็นว่า อะไรที่บอกว่าค้างคาตัวนั้นมันเหลืออยู่ทำนองนั้นแหละ เป็นกำลังใจให้ลูก เป็นกำลังใจให้กับโลกให้กับสงสาร นี่พวกเราไม่รู้ที่นั่นแหละเขาเรียกว่าคนโง่หรือว่าฉลาด คนโง่เหมือนพวกเรานี่มันเยอะ คนโง่กับคนฉลาดอย่างไหนมีมากกว่ากัน คนโง่ มีมากกว่าพระเจ้าค่ะ คนฉลาดมีน้อยนิดนั่นแหละเนี่ย เราจึงแสดงธรรมแค่นี้ เพียงใบประดู่ลายในต้น นั่นแหละแต่สิ่งที่เราตรัสรู้คือรู้เห็น เท่ากับใบประดู่ลายในต้น แต่คนชั่วมีมากที่ไอ้คนโง่มีมากที่คนดีมีน้อยที่คนฉลาดมีน้อยที่นี่แสดงได้แค่นี้ใบประดู่ลายในกำมือ ทุกต้องเข้าใจด้วย นั่นคือเหตุผลที่หลวงปู่แสดงเรื่องนี้แหละ บางจริงบางอย่างเราก็ต้องให้โลกให้สงสารเขามีกำลังใจต้องพูด ปู่ครับผมจะไปทำงานนะขอให้ผมได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะสาธุนะแค่นั้น หลวงปู่เป่าหัวให้ผมหน่อยหลวงปู่ผมจะได้มีกำลังใจมาเป่าหัวให้มันก็แค่นั้น เราไม่ได้คิดเรื่องอื่นนี่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ เนี่ยเรื่องของเรื่อง แต่ถ้าเกินเลยกว่านั้นหลวงปู่ก็ไม่เล่นด้วย เอาพองามตา พอเป็นกำลังใจให้ลูกเท่านั้นเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าจะให้มากกว่านั้นทำเครื่องรางของขลังทำพญานาคให้กราบให้ไหว้ ทำเจ้าพ่อเจ้าแม่ให้กราบให้ไหว้โอ๊ยไม่มีทาง สิ่งนั้นเกินเลยแล้วเลยเถิดแล้ว ไม่อยู่ในกรอบของคุณงามความดีเลย นี่พวกเราเต็มโลกเต็มสงสารเหมือนกับประมาทพ่อของตัวเอง อย่างลูกที่ก็มาเมื่อวานนี้นะเราก็พูดเรื่องนี้แหละ ถ้าเราไม่กล้า แล้วใครจะกล้าเราเลยว่าอย่างนั้น ในปีนั้นปีพ.ศ. เท่าไหร่ล่ะที่เราไปเจอกับหมู่กับพวกกัน พ่อแม่ครูอาจารย์งานสรีระสังขารพ่อแม่ครูอาจารย์ เห็นพระเต็มอยู่นั่งอยู่ที่สรีระสังขารพ่อแม่ครูอาจารย์ เขาก็เลยราธนานิมนต์เราขึ้นไปนั่งสูงๆหน่อย กลุ่มนั้นก็เลยมากราบเรา แล้วก็เลยปรารภธรรมเล็กๆน้อยๆเรื่องนี้แหละ เดี๋ยวนี้พ่อแม่ครูอาจารย์ สิ้นไปแล้วเรารวมตัวกันดีไหม นี่ก็สำนักนั่นสำนักนี้พ่อแม่ครูอาจารย์เราก็ไปแล้วเนี่ย พวกเรารวมตัวกันดีไหม เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยหลักธรรมหลักวินัย เป็นกลุ่มใหญ่พลังใหญ่ เป็นกองทัพธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้ไหมหลวงปู่ถามอย่างนี้ อันนั้นพระสายป่าเรานี่ไหมล่ะ โอ้ผมบอกผมไม่กล้าหรอกท่านพระอาจารย์ เชิญท่านพระอาจารย์เชิญหลวงปู่หลวงตาตามสบายเถิดพวกผมจะอยู่อย่างนี้แหละ ผมบอกผมไม่กล้า เห็นไหมล่ะ จากนั้นเราก็ไม่พูดเรื่องนี้อีกเลย แต่เราไม่เคยลืมนะ อย่าลืมว่าที่หลวงปู่ไม่พูดนี่ พวกลูกจะคิดว่าหลวงปู่ลืมไม่มีทาง ถ้าอันไหนที่เป็นอรรถเป็นธรรมทางดีก็ตามทางชั่วก็ตามหลวงปู่จะจำปั๊บทางชั่วก็คืออาจารย์ทางดีก็คืออาจารย์หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ ปิดไว้กบไว้ไม่พูด พอพูดแล้วมันนี่ประโยชน์ ตอนนี้สมควรพูด เพราะอาจจะมีประโยชน์ใช้คำนี้นะ กับผู้ที่อยู่ไกลๆอักโขโน่น ที่ฟังอรรถฟังธรรม อาจได้ประโยชน์ในการเทศแต่ละกัน นี่คือเหตุผล แต่ส่วนมากมันน้อยนิดก็จริงแต่ย่อมมีนี่ใช่ไหมล่ะถ้าไม่มีแล้วเราล่ะนี่เรื่องของเรื่องมัน อย่างนั้นเราจึงเพียรพยายามแสวงหาตามธรรมตามวินัย แต่มันไม่ได้แสวงหาลาภสักการะนี่ นั่นไม่ได้แสวงหานี่จะต้องการสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ สร้างนั่นสร้างนี่เป็นจอมขมังเวทเครื่องรางของขลังอ้างแอบไอ้อวดอ้างว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษวิโสมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพสร้างเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้ สร้างอันนั้นอันนี้ออกมาจำหน่ายจ่ายแจก รู้ไหมเวลาตายแล้วจะไปไหน ลูกศิษย์ลูกหาก็สาธุ นี่ในโลกเขาถามเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาถามแล้วก็มี ความคิดความอ่านที่ดีนะ ขอโอกาสครูบาอาจารย์ พระเกจิอาจารย์ที่เด่นดัง ท่านออกเหรียญออกตะกรุด ออกยันนั้นยันนี้ค้าขาย แต่เงินอีกส่วนหนึ่งท่านไปสร้างโบสถ์ท่านไปสร้างโรงเรียนไปสร้างโรงพยาบาล ลูกศิษย์ลูกหาเยอะสาธุการด้วยว่าท่านเป็นพระดีเป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ช่วยเหลือสังคมตลอดตลอดผมอยากทราบว่าพระรูปนี้จะไปไหน เวลาตายแล้ว จะมีอานิสงส์ในการช่วยโลกช่วยสงสาร ระดับนี้ได้มากหรือไม่ ไม่เราพูดคำเดียว เวลาตายแล้วพระกลุ่มนี้ต้องตกนรกใช่ก่อน ไม่มีทางที่จะงอกงามงอกเงยออกมาสู่ สุคติภูมิหรือคติที่ดี ไม่มีทาง ตายวันไหนจมวันนั้น เป็นไปได้ยังไงครับเห็นไหมล่ะ ก็เพราะนี่ท่านก็ไปสร้างโน่นไปสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลโน่นหมดตั้งแต่หลายร้อยหลายพันล้าน ซื้อเครื่องมือการแพทย์ซื้ออะไรก็เต็มใช่ส่วนนั้นเป็นบุญ แต่ส่วนนี้เป็นมหาโจรปล้นศาสนาตัวนี้หนักกว่า หลวงปู่จะยกตำราให้ฟังนะฟังให้มันชัดด้วย ยกพระสูตรให้ฟัง ชัมพูกะ เห็นไหมล่ะ เมื่อ รู้ตัวเองว่าผิด ที่ไปประมาทจาบจ้วงพระอรหันต์รูปนั้น สำนึกผิดได้ ตัดสินปัญหาสร้างคุณงามความดี 30,000 ปี ฟังให้มันชัดนะลูกนะ 30,000 ปีนั้น ได้ปัจจุปัจจัยมาออกทานทั้งหมดได้โน่นนี่ทานทั้งหมด ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันก็เอาออกไปเลยนี่สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนช่วยเหลือคนจนช่วยสมัยนั้นช่วยจุดนั้นจุดนี้เต็มไปหมด ทำอยู่อย่างนี้ 30,000 ปี ชัมพูกะไม่สามารถ ปิดนรกได้เลย เวลาตายปั๊บ เขาก็ลากคอลงมหาอเวจีนรก พุทธันดรหนึ่ง เห็นไหมล่ะแผ่นดินสูงขึ้น16 กิโลค่อยออกจากมหา อเวจีนรก มาเกิดในโลกมนุษย์ ในพุทธันดรนี้อีกพุทธันดรหนึ่งปั๊บ ก็เลยมา เกิดในตระกูลกระดุมพีเศรษฐีผู้มั่งคั่ง แต่วิบากกรรมเชื้อกรรมตัวนี้ยังอยู่ ในการประมาท พระอรหันต์ เจ้านี้จึงไม่กินนม จะกินขี้กินเยี่ยวของตัวเองกินขี้กินเยี่ยวของคนอื่นเสื้อผ้าไม่ใส่ แม่เอาเสื้อผ้ามาให้ใส่พี่เลี้ยงเอาเสื้อผ้ามาให้ใส่ดึงออกหมด พี่เลี้ยงเอาขนมเอาข้าวป้อน อ้วกออกหมดคายออกหมด พี่เลี้ยงอุ้มไปช่วงที่พอคานได้ อุ้มไปเล่น เห็นขี้เห็นเยี่ยวไม่ได้ คานลงข้าวขี้กิน เลียเยี่ยวกิน เห็นไหมล่ะ นี่ในพระสูตรนั้น แล้วจะบอกว่าพระทำเครื่องรางของขลังแล้วจะสามารถเข้าสู่สุคติภูมิเอาพระสูตรไหนมาเป็นเครื่องวัด หลวงปู่จะถามท่านมหาทั้งหลาย หลวงปู่จะถามชาวพุทธทั่วโลกนี่ เอาพระสูตรไหนเป็นเครื่องวัด ว่าพระทำเครื่องรางของขลัง เอาเงินเอาทองนี้ไปสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนช่วยคนจนตายแล้วเป็นพระอรหันต์ตายแล้วขึ้นสวรรค์ตายแล้วไปพรหมโลก หลวงพูดให้ฟังแค่นั้นนะ ต้องฝากไว้ สำหรับท่านผู้รู้ทั้งหลาย ผมเรียนน้อยหน่อย เรียนแค่นั้นเรียนด้วยความเคารพนะ ผมไม่ได้คิดว่าผมไม่เคยคิดว่าจะเอาตำราเรียนออกมาสอนใคร พอผมเรียนจดจำไว้ผมปฏิบัติตามนั้น ก็แค่นั้นเอง เป็นอุทาหรณ์สอนใจตัวเองไม่เคยคิดที่จะเอาพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ตำรานั้นตำรานี้ออกมาสอนคนนั้นคนนี้